สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอาชีวิตรอดในเกาะภัยพิบัตินะครับ ในโหมด Survival นะครับ นี่นะครับ ก็คือคนที่เขาเล่นอยู่นะครับ ก็จะมีร้านขายของนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ อันนี้ผมมี กระเป๋าพยาบาล อย่างเงี้ยครับ แล้วผมเลือกอันนี้นะครับ อันนี้ครับเป็นคนโหวตเจ็ด อันคนนะครับ นี้เราพร้อมที่จะไปแล้วนะครับ นี่ครับเราต้องรีบขึ้นไป ที่ปลอดภัยนะครับ
I love scanning.
ต้องรีบเข้าเข้าไปในบ้าน นะครับ อันนี้ชั้นสองนะครับ อันนี้จะฝนตกนะครับ น้ำน่าจะท่วมครับ ก็น่าจะขึ้นสุดได้แค่นี้นะครับ หรือนี้เป็นลูกบอลนะครับ เราควรลงที่ต่ำนะครับ เพราะ นี้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ว่านี้คืออะไรนะครับ เราไม่ได้รู้นะครับ ผมว่ามันคือ ภูเขาไฟเหรอครับ แต่ผมว่าผมอยู่ในบ้านก่อนดีกว่านะครับ นี่เขาจะมีเวลาจำกัดอยู่ข้างบนนะครับ ยี่สิบกว่าวินะครับ เราก็จะได้ตังค์นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นที่เซฟตี้นะครับ นี่ครับ นะครับคนที่ยังอยู่รอดก็ได้เงินนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ